มาเล่นพืชเบปะทะเบลดอท นี่คือบ้านของผมเองนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะทำอะไร เนี่ยนี่คือของคือแบบผักผมไม่ไม่มีไอ้ตัวดีๆเลยเลย เนี่ยบันนานีจาโตฟินีทำไมมันเป็นอย่างนี้ อันนี้พี่ผมให้นะ ผมไม่ได้โม้ พี่ผมให้ มีบางตัวติดบั๊กด้วยที่พี่ผมให้ดากอนคาเมโล แล้วโอ้โห กรัม แอบมาดู ป่านั้นนี่จะเจอ เนี่ยผมเก็บตังค์แบบรวดเร็ว บอกว่าบอสจะไม่มานะ บอสมานี่ดวงซวยเลยนะ คือไม่มีตัวดีๆเลย No ไม่โอดปูดไม่อีกแล้วเพิ่งมา โอ้โหตัวนี้ โอ้โหไปเร็วมาก ไปไปไป โอ้อดแน่เลย แม่งจะเข้ามาก ว่าแบบพันแบบนี้มันจะสู้ได้ เออได้สีเขียดมาหนึ่ง โอ้เพื่อนนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่รู้จะได้ สตูสตูสตู เขามีอยู่แล้วเดี๋ยวแก้ เปรโนสตูสตูอเลสโย อะไรเมนรถมันจะมาเยอะขนาดนี้ เปรโนสตูส No โยกาลา ลีลาลีลา ตา อืมน่าจะดีนะเนี่ยถ้าเกิด อีอันนี้อันนี้คือพี่น้องพี่ใช่ไหม นี่คือพี่น้องพี่ใช่ไหม แล้วทำไมไม่อยู่ด้วย รามาแอบมาดึง ไปโดสตูดสตูดสตูนิว เอามันบั๊กหรือเปล่า เอาใหม่สิ อยู่นี่โลโก้บุรี โอ้โห พี่ท่านผู้ชมแนะนำเพื่อนไหนอะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะใช้อะไรบอมบากีเดอร์โตตินีโอ้โห อัปเกรดรัวๆทีนี้ วางเลยปัดปิ้ง โอ้โหได้ตัว โลสออสกาลิโตดิออสกาลาโลสออสกาลิโตดิออสกาลา โอ้โหเว้ย What the อะไรนะ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะเอาไว้ละอะไรวะนะ เอาไว้มันลอยได้วะ โง่แค่เป็นไก่ตาแตกอะไรมันลอยอะไรโยนลอยเฉย มี มีอบาสกัสซาตุโนซาตุนิต้าแล้ว แล้ว แล้วลอสตาลิสโตทำไมมันได้ยากจัง นี่โอ้โห ว่าด้วยผมก็ก็ก็ไม่ได้แย่นะ ดากอนคอมเบโลอย่างแรก เมื่อกี้โนไปโฮสปอร์ตมา อดได้ No ไม่โฮสปอร์ต อืมอดได้เลยทีนี้ ชบิวนิวโกดิ ซื้อมาให้หมด ปีโนโกบูลิโนกิ โอ้เมื่อกี้เดอะเตอร์จี รอให้มันโตก่อนดีกว่าบอมบอมบี้นี่กูซี่นี่ ว้าว โอ้โห เจ้า ว้าวเกินแล้วไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ปกติไม่เคยได้ใหญ่เลย เดี๋ยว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 ไอ้นี่ก็ใหญ่ไอ้นี่ บ้าจริง หายไปแล้วเลยนะ กับฟู อืมเป็นรถ แล้วก็ก็โกโกวา ปลาแอมมาดุ ตัวมันคือตัวที่ นี่เราเล่นพาลมี นี่เราเล่นพาล บาเลนี่นะคาปูชิโน่ตุ้งตุ้งตุ้งซา กูกาโอเซา ตุ้ง นี่เราปาจะเลยเต้มันอีก ไม่เนาะ ไม่ใส่ อาเลโย คาปูชิโน่ เออ โอ้โห แต่ละคนโอ้ยเกมแหลก โอ้ยเกมแหลกโอ้โหนี่คือส่วนผมนะคือผม เอาตัวกากๆมาเล่นในอันนั้นเพราะว่าไม่มีอะไรทำกับตัวกากๆนั่งรอทั้งวันตัวนี้ไม่มา <coughs> แน่นอน เพราะว่าโมบากิโตโตที่นี่ผมมันช่วยเลย เนี่ยเหมือนเดิมเลยอัฟกะแบ็คโฮโควาวันดูเหมือนแต่ว่าสกาสตูสตูนีใต้ มันชื่อมันใช่ไหม รามาแอนด์บาดุก What alone only lonely lonely Bananita Finita Lemon shape lemon shape Baloni oli loli komi balello Cocosini mama ขอดูหน่อยสิ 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 สิสิสิ สิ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  โอ้ยน้องถ้าเป็นคนทำไมโอ้ ยาวเนี่ยยาว ยาว เบรนุสตูสตูสตูนิว เบรนุสตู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 นิว เบรนุสตูสตูสตูนิว บอมบีโตติดี เกมนี้โคตรปั่น แค่แค่หลบผักก็ได้ มันนี่จะตัวฟินดี บานานิจะจะ ฟินิจะ บานานิตาโตฟินิตาโอ้ยไม่มีอะไรดีๆบานานิตาโตตินิตา บานานิตาโตฟินิตา เลมอนเชฟไม่มีอะไรดีเลย บานานิตาโตฟินิตา ซีก็มาโบ ซิมาซิมาซิมา ซิมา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  ซิมาบุย บุย ซิมาซิมา พืชบัทับเป็นแบบมันก็เขาก็เฉยๆอะสปิวนี่โกนี่ เออพุงพุงพุงโซ อืม อืมอืม อืมไหนก็ ลำ ลดลำดับนับลำดับเป็นนับ โอ้โหเรา โอ้โห อันนี้เหมือนอะไรสักอย่าง บมบยีเอดูที่นี่บมบยีเดไรออนโนลิโนบมบยีเดดูที่นี่ ไลออนโทเตอรีโนโนมมบยีเดดูที่นี่ไม่มีใครเดินมา ต้นนี้เลย ต้นนี้ไม่มี แค่ระเบิดอันอันไอ้ตรงนั้นคืออะไร ไม่อยากไปดูจังคืออะไร มันคืออะไรเอ้า พามาเลย มันคืออะไร มันลกซุงซุย ใช้ Robux เป็นการเออไม่รู้จะไม่ทำไม เริ่มเริ่มซื้อซื้อ เอาไปไหมนี่ฮะลาปุชี What the